หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทำหน้าปกสวยๆ รูปภาพพวกนี้เอามาจากที่ไหน ข้อความสวยๆ สีสวยๆ แบบนี้จะเลือกอย่างไร ต้องติดตามในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์มาพบกับแนนกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เริ่มต้นด้วยความเรียกร้องนะคะจากท่านผู้ชมโดยตรงเลยนะคะว่าเนี่ยแนนเนี่ยทำยังไงถึงมีหน้าปกสวยๆแบบนี้นะคะเอาไว้ใช้งาน รูปภาพเนี่ยวาดเองหมดเลยหรอทำไมเก่งจังนะคะหรือถ้าลูกวาดรูปไม่ได้เนี่ยจะทำให้มันสวยแบบนี้ทำได้ไหมนะคะวันนี้นะคะแนนมีเทคนิคนะคะที่จะเอามาแชร์กันสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะจะมาโชว์นะคะว่าสอนและพาไปดูดีกว่าในเรื่องของว่ารูปภาพเนี่ยถ้าวาดไม่ได้เราจะหาจากที่ไหนได้บ้างนะคะหรือสีต่างๆที่แนนเลือกใช้เนี่ยทำไมแนนเลือกใช้สีดูดีจังเลยไปเลือกจากที่ไหนวันนี้ค่ะจะพาไปแนะนำนะคะแหล่งที่จะเอาไปหาข้อมูลต่างๆพวกนี้ค่ะว่าหาจากที่ไหนได้บ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะวันนี้นะคะแนนมีเว็บไซต์นะคะที่มาแนะนำสำหรับเว็บไซต์แรกนะคะจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับชุดสีนะคะอ่าชุดสีเนี่ยเราจะหาสามารถหาได้จากแหล่งไหนได้บ้างนะคะก็จาก Google ธรรมดาเลยนี่แหละค่ะส่วนเว็บไซต์ที่แนนมักจะนิยมใช้มากที่สุดนะคะก็คงจะเป็นเว็บไซต์นี้ค่ะที่ชื่อว่า coolors ตัวนี้นะคะ C O O L O R S นะคะตัวนี้ทำไมถึงเลือกใช้เว็บนี้นะคะเพราะว่ามีชุดสีอะค่ะหรือการจัดอันดับสีที่ใช้งานเนี่ยบนเว็บไซต์หรือบนสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเขามีการจัดอันดับว่ามีคนดาวน์โหลดนะคะชุดสีแบบนี้ไปใช้มากเลยนะคะเราก็สามารถเลือกที่สีที่ใกล้เคียงกันได้นะคะอันนี้เป็นเว็บไซต์แรกที่อยากจะแนะนำนะคะหรือถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์นะคะมีเว็บไซต์อื่นๆที่อยากจะหาท่านอาจารย์สามารถไปหาตาม Google ได้เลยนะคะเช่น generate color นะคะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นชุดสีชุดสี palette นะคะแต่อย่าพิมพ์ชุดสีเฉยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเสื้อผ้าสีทันทีเลยค่ะอ่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะก่อนที่จะไปทดลองใช้เว็บไซต์นี้ที่จะแนะนำก็คือเราจะหาจะมีอ่ะในโลกออนไลน์เนี่ยจะมีคนมากมายที่เขาเอาชุดสีที่สวยงามที่เขานำไปใช้แล้วเนี่ยค่ะมาแชร์ให้เราเห็นทำไมแนนถึงเลือกที่จะให้ไปดูชุดสีเพราะว่าปัจจุบันนะคะสีเนี่ยมีมากมายเนาะแล้วสีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีโค้ดรหัสค่ะเห็นไหมคะโค้ดตัวนี้ นะคะ โค้ดรหัส sharp หนึ่ง ซี สองหนึ่งสามห้า พวกนี้ค่ะจะมีโค้ดรหัส ซึ่งโค้ดเนี้ยมันมีเยอะมากนะคะ และความ special ก็คือใน Powerpoint เนี่ยสามารถที่จะจุบสีพวกนี้ได้ค่ะ เราเอาต้นสีไปแล้วก็ไปดูดสีมาใช้งานได้เลยนะคะทำยังไงเดี๋ยวดูในคลิปที่สองเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาเลือกสีกันก่อนนะคะอ่าคุณคนนี้ค่ะเขาก็มีการแชร์เนาะแนนกลัวอ่านชื่อผิดเนาะไม่กล้าอ่านชื่อนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยมีชุดสีที่เขาใช้งานบ่อยๆเนี่ยมาแชร์ให้ให้นะคะ ซึ่งสีเนี่ยเขาจะจัดอันดับสีมาแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าอาจารย์สังเกตว่าเวลาที่มีชุดสีแบบนี้นะ วิธีการดูนะคะ ถ้าเกิดว่าสีเนี่ยในในนี้ค่ะ เวลาเรานับสีเนี่ยเอาวิธีการนับก่อนเนาะเขาจะนับสีแบบประมาณสามสีค่ะไม่เกิน เพราะว่าทฤษฎีการการทำกราฟิกอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กฎสามสี ก็คือใช้ให้ไม่เกินสามสีนะคะ ไม่งั้นงานกราฟิกของเราเนี่ยมันจะดูไม่สวยงาม มันจะดูไม่น่าดู ถ้าท่านอาจารย์ไปสังเกตตามป้ายโฆษณาค่ะ ส่วนใหญ่จะมีประมาณสามสี บางคนบอกว่าไม่จริงหรอก มันไม่ใช่สามสีนะคะ ทีนี้ค่ะ วิธีการนับสีก่อน วิธีการนับสีนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่า เอาง่ายๆ อันอันนี้มีกี่สีคะท่านอาจารย์ทราบไหม ถ้ามาดูอันนี้ อ่า ลองทายกันในใจดูนะคะ มีกี่สี คำตอบคือมีสองสีด้วยกันค่ะ ก็คือสีชมพูกับสีน้ำตาล อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าโทนสีจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่อนเข้มถือว่าเป็นสีเดียวกันนะคะ หรือถ้าเกิดอ่าอย่างแบบไหนนับให้ครบสามสี ตัวนี้ก็น่าจะครบ นี่อันนี้ก็เกิน อันนี้ครบสามสีอ่าดูนะคะ สีโทนส้มเนาะ เขียว แล้วก็สีโทนฟ้า ฟ้าตุ่นๆนั่นเอง ก็มีประมาณสามสีค่ะ พวกนี้ค่ะเขาจัดอันดับมาแล้วว่าเมื่อจับคู่กัน เช่น ข้อความสีชมพูพื้นหลังสีฟ้าจะดูดีนะคะ หรือถ้าเป็นตัวนี้ข้อความสีที่หนึ่งอ่าพื้นหลังสีที่หนึ่งข้อความสีสีที่สี่แบบนี้เราจะดูดีนะคะ แต่ถามว่ามันจะดูดีกับทุกงานไหม อันนี้ก็ต้องต้องลองนะคะ ต้องลองเล่นดู ส่วนใหญ่แล้วเราแนนทำงานกราฟิกนะคะ เอาความชอบล้วนๆเลยค่ะมา ชอบสีนี้นะคะ ก็เลือกสีนี้เลย ก็เลยไม่รู้จะแนะนำว่าวิธีการเลือกสีที่ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆน่ะมันเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับตัวของท่านอาจารย์เองแล้วกันเนอะว่าชอบสีโทนไหนแล้วคิดว่าภาพรวมของงานเนี่ยมันเป็นโทนไหนก็จัดให้มันอยู่โทนเดียวกัน มันก็จะทำให้งานเนี่ยดูหรูขึ้นนะคะอาจารย์ ทีนี้สีพวกนี้ก็จะสังเกตว่าสีมันดูหรูหรา อลังการมากขึ้นดีกว่าที่เป็นสีแดงก็แดงด้านไปเลยแดงอย่างเดียวหรือน้ำเงินก็น้ำเงินจ๋าตัวนี้ตัวเดียวไปเลยก็ไม่สวยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีการไล่ระดับสีเพื่อให้ให้เกิดความรู้สึกอะค่ะ นี่พูดถึงความรู้สึกขึ้นมาท่านอาจารย์คะจริงๆแล้วสีต่างๆเนี่ยมันสามารถบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เราต้องการสื่อสารได้นะ เช่นเราต้องการให้รู้สึกว่าเฮ้ยวิชานี้มันดูน่ารักเนอะมันซับซ้อนสำหรับเด็ก อาจจะใช้สีชมพูหรือสีฟ้าก็ได้ค่ะท่านอาจารย์ หรือวิชาของอาจารย์เนี่ย ต้องการความเข้มแข็ง นะคะ ก็ไปเลือกสีที่มันให้ความรู้สึกเข้มแข็งค่ะ เดี๋ยวเราไปลองค้นหาข้อมูลกันดีกว่า สีบอกความรู้สึก อ่าสีบอกความรู้สึก อาจารย์เชื่อไหมคะว่าสีเนี่ยสามารถบอกความรู้สึกได้ นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูสักเว็บไซต์หนึ่ง จิตวิทยาของสีเนาะนะคะ อ่าอันนี้ดีกว่า น่าจะ โอเค นี่ค่ะ สีบอกความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าสีขาวเนี่ยให้ความรู้สึกสะอาด โปร่งใส ซื่อสัตย์ไร้เดียงสาค่ะ แสดงว่าสีเนี่ยมีผลต่อความรู้สึก อาจารย์ลองดูนะคะ สีขาวกับสีดำรู้สึกต่างกันไหม อ่า ต่างกัน สีขาวเราจะรู้สึกโปร่งโล่งสบาย รู้สึกสบายใจ เมื่อเป็นสีดำขึ้นมาเรารู้สึกโอ้โห มันหนักแน่นรุนแรง ถูกไหมคะ ที่สำคัญก็คืออให้ความรู้สึกลึกลับ นะคะ ก็จะประมาณนี้ หรือสีเทาก็จะรู้สึกเก๋ดีมีดีไซน์ทันสมัย รู้สึกแข็งแรงนะคะ อันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของ ลักษณะของโทนสีอะค่ะต่างๆ ให้เราเลือกใช้แล้วก็บ่งบอก อารมณ์ต่างๆ ณ ขณะนั้นหรือรายวิชานั้นๆที่เราอยากจะสื่อสารได้ด้วยนะคะ Deep Blue Bright Blue อย่างเงี้ยค่ะ ทุกสีเนี่ยก็จะมีความหมายของมันเองนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์สามารถเลือกสีได้เลยนะคะอ่ะกลับมาที่ตัวนี้ค่ะ นี่ก็เป็นสีที่เขานำมาใช้เนาะนะคะในเว็บที่หนึ่งเนาะอ่ะมาเว็บที่สองนะคะ coolors เราติดไว้ แนนชอบใช้เว็บนี้นะโดยส่วนตัวเพราะว่าเว็บนี้เขาจะจัดคู่สีมาให้เราแบบนี้ค่ะ แล้วมันใช้งานง่าย ก็คือเราสามารถเซฟเป็นรูปภาพแล้วก็เอาไปใช้สำหรับที่จะจุ๊บสีได้เลย อันนี้ชอบมากๆนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เว็บนี้ให้อาจารย์เข้ามาที่ตัวนี้ค่ะ Explore ค่ะ Explore พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พอดีสำเนียงอาจจะไม่ได้ <laughs> นะคะ Explore นะคะ คลิกไป เมื่อคลิกไปแล้วค่ะ เราก็จะพบกับเทรนด์สีที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ โดยเราเนี่ยสามารถ filter นะคะ filtering ไปดูตัวนี้ ฟิลเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้ว่าเราต้องการจะดูจากอะไรนะคะ เช่นเทรนด์นะคะ เทรนด์ก็คือที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะคะ จัดอันดับแล้วนะคะ หรือที่เพิ่มล่าสุด เพราะว่าเว็บไซต์เนี้ยค่ะ ให้ผู้ ผู้ที่ทำงานด้านด้าน graphic design ค่ะ มาแชร์กันได้ว่าชุดสีเนี่ยฉันใช้แล้วดี ฉันใช้แล้วเลิศก็เอามาแชร์ให้กับคนอื่นๆนะคะ เข้ามาช้อปปิ้งเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น last นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น popular ก็คือที่ได้รับการดาวน์โหลดเยอะมากในเว็บนี้นะคะ ก็สามารถจะเลือกดูได้ค่ะว่าใช้แบบไหนดีนะคะ ส่วนตัวแนนนะคะไหนไปดูที่ popular นะคะอ่าตัวนี้นะคะก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เพราะแนนก็ใช้ชุดโทนสีนี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน มันจะใช้ได้ทั้งอารมณ์ที่สนุกสนานเนาะ แล้วก็เป็นทางการได้ด้วย มันไม่ฉูดฉาดเกินไป อันนี้แนนชอบใช้มากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะดูเข้มแข็งดูสว่างมากขึ้น ซึ่งท่านอาจารย์สามารถเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกใช้ได้เลย ทีนี้แหละค่ะ ถ้าถูกใจแล้วทำยังไง ต้อง print screen ทั้งหน้านี้เลยหรือเปล่าถึงเอาไปใช้ได้ ไม่ค่ะเว็บนี้มันให้ความสะดวกสบายกับท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองดาวน์โหลดสักชุดสีหนึ่งอ่ะสีเขียวนี้ ก็คลิกตรงจุด สาม จุดได้เลยนะคะ คลิกที่มาที่จุด สาม จุดแล้วท่านอาจารย์จะเห็นตัวนี้ค่ะ Export Palette นะคะ Export Palette นะคะท่านอาจารย์ก็คลิกได้เลย จากนั้นนะคะจะส่งเป็นลิงก์ เป็น พี ดี เอฟ เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ หรือจะเป็นไฟล์ เอส วี จี ที่เอาไปใช้ในงานกราฟิกก็ได้นะคะอ่าวันนี้เราจะให้ดาวน์โหลดเป็น Image นั่นเองค่ะ เป็นรูปภาพ เดี๋ยวเราจะมาใช้ใน Powerpoint กันนะคะอ่าเลือกที่ Image ค่ะ จากนั้นนะคะเขาบอกว่าคุณจะดาวน์โหลดแล้วคุณสามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะ ชื่อไฟล์อะค่ะ เราก็เลือกเป็นชุดสีเนาะอ่าชุดสีสมมติแนนตั้งแนนจะเลือกหลาย palette แนนก็เลยเลือกอันนี้ตั้งอันนี้เป็น หนึ่ง ก่อนนะคะ ที่เหลือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ แล้วก็กด export ได้เลยนะคะอ่าแล้วคลิก export ออกมา จากนั้นก็สีนี้ก็จะมาอยู่ในเครื่องของเราค่ะอ่าดับเบิลคลิกดู เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำภาพนี้ค่ะ ไปใช้งานกับ Powerpoint กันนะคะ อันนี้คือเว็บที่หนึ่งเนาะอ่าเว็บที่สองและอันนี้คือหนึ่งเนาะหนึ่งท่านอาจารย์ก็นี่ค่ะ แล้วก็กด save ได้เลยอ่าอันนี้เขาต้องให้เรา sign in ด้วยเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ capture ก็ได้เพราะว่าน่าจะเซฟยากอยู่นะคะ แต่ก็ sign in ไปก็ได้ค่ะเว็บนี้ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ตรงป้ายประกาศด้านบนนะคะอ่าต่อไปค่ะ แนนไปหารูปสวยๆมาจากไหน วาดเองหมดเลยเหรอท่านอาจารย์คะ วาดหมดน่าจะไม่ไหวค่ะ ก็ต้องไปหาเหมือนกันนะคะ วาดเองก็มีบางส่วน บางส่วนก็ต้องไปหามานะคะ ด้วยด้วยระยะเวลาอันสั้นเนาะ นี่แหละค่ะเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ที่จะไปนำรูปการ์ตูนนะคะไปใช้ แต่แนนไม่แนะนำให้ใช้เชิงพาณิชย์เนาะ เพราะว่ารูปภาพอะค่ะอาจจะมีลิขสิทธิ์ได้ แนะนำว่าเอาไปใช้ในเชิงการศึกษา แล้วก็ไม่ได้หากำไรเนี่ยน่าจะทำได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ โอเค เว็บนี้นะคะ เว็บแรกที่เราจะแนะนำนะคะ ชื่อเว็บไซต์ว่า Flat Icon ค่ะ Flat Icon นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับหารูปภาพที่เป็นไอคอนเล็กๆนะคะ ที่ไม่ใหญ่มากที่หน้าตาเป็นแบบนี้เหมือนที่อาจารย์เห็นอยู่ นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบเสียเงินนะคะ แล้วก็แบบฟรีนะคะ โดยแบบฟรีเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์สมัครอีเมลเป็นแบบฟรีเนี่ย ท่านจะสามารถดาวน์โหลดได้น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ รูปต่อวันนะคะ แต่ถ้าท่านอาจารย์เนี่ย เอ่อ ไม่ได้ล็อกอินหรือดาวน์โหลดนะคะ ก็จะได้ประมาณ สิบ รูปได้นะคะ แนนจำไม่ผิดเนาะ ต้องรอไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ รูปอะค่ะ มันจะ limit ติด limit บอกว่าให้เราอะสมัครสมาชิกนะคะ ท่านอาจารย์ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ วิธีการค้นหารูปในนี้ ตอนนี้แนนต้องการค้นหาเกี่ยวกับ learning online อ่ะเดี๋ยวเราอ๋ออีกนิดนึงค่ะ ก่อนจะไปค้นหา keyword ต่างๆ ที่ค้นหาในเว็บ Flat Icon ท่านอาจารย์ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ learning ค่ะ L E A อ่ะนี่เขาจะมีคำใกล้เคียงมาให้เราเห็นไหมคะ ให้เราเลือกว่า เอ้ย มันมีหรือเปล่าเนี่ยในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย อ่า ตัวนี้ค่ะ ให้ขึ้นมาให้แล้วนะคะ เราก็คลิกไป ระบบจะทำการค้นหาให้เราค่ะ ถ้ารูปไหนที่เป็นรูปมงกุฎทองแบบนี้ แสดงว่ารูปนี้จะต้องเสียเงินซื้อนะคะ ท่านอาจารย์ ก็ไม่ต้องโหลดเนาะ ไปหาโหลดที่ไม่มีติดมงกุฎนะคะ อ่ะสมมติแนนกำลังหารูปภาพที่เกี่ยวกับ การสอน การสอนนะคะอันนี้ออนไลน์ด้วย อ่ะ ออนไลน์ อ่ะ learning ออนไลน์ด้วย จะได้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะ อืม เป็นไอคอนที่เกี่ยวกับการสอนของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือ next page ก็คือยังไม่ถูกใจก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ หาไปเรื่อยๆ อืม สมมุติว่าแนนต้องการ สักรูปหนึ่ง ตอนนี้กำลังหาสักรูปหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ รูปนี้ก็ได้ค่ะ คลิกขึ้นมาที่รูปนะคะ เราจะเห็นรูปนี้ แนนอยากได้รูปนี้ค่ะ เพื่อจะเอาไปไว้ใน อ่า ในภาพของแนนนะคะ ทีนี้ค่ะ ความแตกต่างการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเห็นที่เมนูข้างๆ จะมี พี เอ็น จี นะคะ ซึ่งขนาดไฟล์เนี่ย เขาจะให้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง พิกเซลนะคะ ซึ่งเป็นขนาดไอคอนไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็น เอส วี จี นะคะ ความแตกต่างของสองไฟล์นี้ก็คือ ถ้าเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ค่ะ รูปภาพที่ดาวน์โหลดมาเนี่ย ก็คือจะเป็นรูปภาพที่โปร่งใส ก็คือไม่มี background มีแต่รูปภาพเฉยๆ แต่ถ้าเป็น เอส วี จี จะเป็นรูปภาพที่เป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์ในที่นี้คือเป็นภาพลายเส้นค่ะอาจารย์ เราสามารถไปแก้ไขสีได้ หรือแก้ไขเส้นได้ใน Powerpoint ค่ะ อ่ะ ทำยังไง ทำให้ดูก่อนเลย อ่ะ ถ้าเกิดเป็นรูปภาพธรรมดานั้นคลิกที่ พี เอ็น จี เนาะ นะคะ ระบบจะทำการดาวน์โหลดลงมาให้ นี่ค่ะ เรียบร้อย อันนี้คือ พี เอ็น จี นะคะ เดี๋ยวแนนจะดาวน์โหลด เอส วี จี รูปเดียวกันไปด้วยนะคะ เอส วี จี รูปเดียวกัน อ่า แล้วเดี๋ยวไปแสดงให้ดู ปุ้งนะคะ ก็จะได้อันนี้ เอส วี จี จะเป็นสัญลักษณ์ตัว E แบบนี้นะคะ เหมือน Internet Explorer นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พี เอ็น จี ก็คือเป็นรูปนะคะ แล้วโปร่งใสนะคะ ไม่ไม่มีพื้นหลัง วิธีการดูนะคะ เดี๋ยวแนนจะขออนุญาตลากทั้งสองไฟล์นี้เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปใน Powerpoint นะคะ ขออนุญาต new ไฟล์ใหม่ได้ไหม อ่า new ไฟล์ใหม่ โอเค เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อนจะได้ไม่งง แล้วลากเข้าไปใหม่เนาะ อ่า เดี๋ยวลากเข้ามาปุ๊บ อ่ะ จะมีสองไฟล์แบบนี้ ทีนี้ค่ะ ไฟล์มันโปร่งใสจริงหรือเปล่า เดี๋ยวแนนจะ test ให้ดูเนาะ วิธีการ test นะคะ เดี๋ยวแนนจะ insert shape ขึ้นมา แล้วก็ลากไป แล้วก็เอาภาพนี้ไปไว้ข้างหลังสุดนะคะ send to back จะเห็นว่าภาพนี้เป็นภาพโปร่งใสนะคะ เป็นภาพโปร่งใสก็คือไม่มีพื้นหลังเลยนะคะ ไม่มีพื้นหลังเลย ไม่มีพื้นหลังสีขาว ทีนี้สองภาพนี้ค่ะ มันแตกต่างกันอย่างไร วิธีการดูนะคะ คลิกขวาที่รูปภาพค่ะ เลื่อนขึ้นมานิดนึงสิ จึ๊งๆ โอเค คลิกขวาที่รูปภาพนะคะ อ่า คลิกขวาที่รูปภาพแล้ว ถ้าท่านอาจารย์ดูคำว่า group ค่ะ แล้วเจอคำว่า ungroup แบบนี้ที่สามารถคลิกได้เป็นไม่ได้เป็นทึบๆค่ะอาจารย์ แสดงว่ารูปภาพนี้เป็นรูปภาพแบบ เอส วี จี นะคะ แสดงว่าตัวนี้คือ เอส วี จี รู้ได้ยังไงนะคะ เราลองคลิก ungroup ค่ะ เขาก็จะถามว่าคุณจะ ungroup ใช่ไหม เขาบอกโอเค yes พอ ungroup ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นส่วนทั้งหมดจะถูกแยกได้นะคะ แว่นตาจะเปลี่ยนได้ สีเสื้อจะเปลี่ยนได้ค่ะอ่า สีเสื้อนี้เราอาจจะไม่ได้อยากได้สีนี้ เราก็คลิกที่ shape format เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนสีเสื้อได้เลยนะคะ หน้านี้เราอาจจะไม่อยากตัวสีนี้เราก็เปลี่ยนได้ ผมเราอยากเปลี่ยนสีเราก็เปลี่ยนได้ คำว่า life ตัวนี้นะคะ เราอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นสีแดง อ่า สมมติ เดี๋ยวแนนขออนุญาตคลิกก่อนเนาะ ปุ้งปุ้ง อ่า life ตัวนี้อยากเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ก็เปลี่ยนได้เลยง่ายมาก แต่ตัวนี้นะคะ คลิกขวาไป คำว่ากรุ๊ปเป็นสีทึบๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าภาพนี้เป็นภาพแบบ พี เอ็น จี ซึ่งไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะก็อยู่แล้วแต่ท่านอาจารย์ว่าจะเอารูปภาพนั้นมาแก้ไขอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ก็ใช้ พี เอ็น จี ได้เลย แต่ถ้าอาจารย์อยากจะแก้ไข ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดเป็น เอส วี จี เพื่อเอามาปรับปรุงปรับปรุงสีหรือว่าใส่อะไรเข้าไปเพิ่มในรูปนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้คือคำแนะนำของแนนเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เว็บนี้เหมือนเดิม อันนี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดค่ะ เว็บที่ หนึ่ง เว็บที่ สอง นะคะ จะเป็นเว็บหารูปภาพที่เป็น พี เอ็น จี อย่างเดียวเลยนะคะ คือหารูปการ์ตูนต่างๆ ที่ไม่ใช่พวกไอคอนแบบนี้ค่ะ ก็มี สอง เว็บแนะนำนะคะ ก็คือตัวแรกคือ พี เอ็น จี Full นะคะ กับ พี เอ็น จี Web นะคะ ซึ่งอาจารย์สามารถที่จะดูลิงก์ได้ใต้คลิปก็ได้นะคะ หรือว่าจะค้นหาจาก Google ก็ได้ค่ะ เป็นเว็บดาวน์โหลดฟรีเช่นกันนะคะอ่ะตัวอย่างเช่นนั้นอยากหารูปการ์ตูนนะคะคำว่าอ่ะ online learning online learning พิมพ์เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ค้นหาเนาะเขาก็จะขึ้นรูปที่ใกล้เคียงให้เรามา ซึ่งรูปทั้งหมดเนี้ยค่ะ ที่เห็นเป็นตารางลักษณะเนี้ยข้างหลัง แสดงว่าไม่มีพื้นหลังก็คือเราเห็นแบบนี้ก็คือรูปมีแค่นี้เลย แสดงว่าถ้าเราใส่พื้นหลังเป็นสีอื่นนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีแดงในงานของเรา แต่ตรงเนี้ยรูปเนี้ยไม่มีพื้นหลังสีขาวมาให้กวนใจ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้อะสมมติว่าแนนต้องการดาวน์โหลดอ่ารูปไหนดีนะอ่ะรูปนี้ค่ะแนนต้องการดาวน์โหลดรูปนี้อ่ะก็คลิกขึ้นมานะคะ แบบนี้ เอารูปนี้ไปใช้งาน วิธีการก็คือเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด พี เอ็น จี for free นะคะ ก็คลิกเลยค่ะอาจารย์ คลิกไปนะคะ ระบบจะทำการดาวน์โหลด พี เอ็น จี ให้ แล้วก็ thank you for downloading downloading <laughs> โอ้ downloading เอฟเฟกเยอะเกินนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ คลิกขึ้นมาดูแสดงในโฟลเดอร์นะคะ ได้รูปภาพมาแล้วนะคะ เราจะเอามาใช้ในนี้ก็สามารถใช้ได้เลย สังเกตว่าพื้นหลังไม่มีเนาะอาจารย์นะคะ รูปภาพก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอาจารย์ไม่มีทักษะในการวาดรูปไม่เป็นไรเลยค่ะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ พี เอ็น จี Web วิธี พี เอ็น จี Web จะทำงานเหมือน พี เอ็น จี โฟร์ นะคะทำงานเหมือนกันเลยนะคะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ ไอคอนแปด ดอท คอม นะคะ ไอคอนแปด ดอท คอม เราก็สามารถ search รูปภาพที่เป็นไอคอนนะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกับ Flaticon ได้เช่นกันนะคะ จะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นไอคอนที่เป็น อ่า ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเนาะ เนี่ยฟรีเขาก็จะขึ้นฟรีให้ ถ้าไม่ฟรีเขาก็จะขึ้นไม่ฟรีแบบนี้นะคะ อันนี้ฟรี ฟรีเป็น เอส วี จี ก็คือเอาไปแก้ไขได้ด้วยนะคะอาจารย์ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้บอกไปแล้วว่าเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เราไปเอามาเนี่ย เราไปหาจากที่ไหนได้บ้างนะคะ หรือว่าวาดรูปไม่เป็นเลย เครียดจังเลยอาจารย์ทำไม่ได้ นี่ค่ะ วิธีการจะทำให้สวย อาจารย์ไม่ต้องวาดเองก็ได้ เราไปวาดแค่เพิ่มเติมง่ายๆ วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอาก็ได้ค่ะอาจารย์ แนนเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยวาดไม่ได้จริงๆ หาเลยค่ะ เพราะว่ารูปเนี่ยแนนก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วต้องใช้เวลาเนาะ และเราต้องการปล่อยงานออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะจะแนะนำกันในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ ในเรื่องของการสร้างหน้าปกนะคะ ของ Google Classroom ด้วย Microsoft Office PowerPoint นะคะ เวอร์ชันสามหกห้า นะคะ หรือ สองพันสิบเก้า นี่แหละนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้งานกันนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ เซฟออกมาปุ๊บเรียบร้อย เอาไปอัพขึ้น Google Classroom ได้เลย จะเป็นยังไงนั้นติดตามกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ